สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม VERGO นะครับในช่วง VERGO Review วันนี้เราจะมารีวิว Morgan Roger นะครับ ชื่อนี้เนี่ยอาจจะแบบเจ็บใจนะครับสำหรับแฟนๆผีแดงเนาะเพราะแมตช์เมื่อคืนเนี่ยสองลูกนั่นเอง เอาล่ะไม่ขอนอกเรื่องไปมากกว่านี้เดี๋ยวแฟนๆผีแดงเนี่ยจะไม่ชอบผมเอา ในร่างนี้เนี่ยเขามาตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะครับผมในสไตล์ Hole Player นะครับแต่ผมได้ทำการปรับแต่งค่าพลังจนได้ค่าพลังที่ดีที่สุดสำหรับร่างนี้มาครับ การอัพเนี่ยก็ตามนี้เลย สอง แปดสิบ แปดสิบ นั่นเองครับ ไปไปค่าพลังเด่นๆเนี่ยล้วนตามนี้เลย ในร่างนี้เนี่ยโรเจอร์ไปกับบอลได้ดีมากๆ จ่ายบอลแทงบอลก็ถือว่าดี ส่วนการยิงไกลก็อยู่ในระดับผมให้เป็นในระดับกลางๆดีกว่านะอ่ะ มาฟังประวัติคร่าวๆของเจ้าหนู Morgan Roger ดีกว่าเนาะ Morgan Roger เนี่ยเกิดในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับในปี สองพันสอง เป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษนะครับ เล่นในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นและตัวกองกลางนะครับกองกลางตัวรุกนั่นเองอ่าลืมพูดจุดเด่นของเขาเนี่ยคือความแข็งแกร่งความเร็วและการเลี้ยงบอลที่ดุดัน เขาเติบโตจากอะคาเดมี่ของเวสต์บรอมวิชนะครับก่อนย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวัยเด็ก แต่ไม่สามารถขึ้นชุดใหญ่ได้นะ เนื่องจากแบบประสบการณ์อาจจะยังไม่มากพอเนาะ เขาจึงถูกปล่อยยืมตัวเนี่ยไปให้กับหลายสโมสรนะ จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นที่มิดเดิลโบรในแชมเปี้ยนชิพนะ ที่เขาทำผลงานเนี่ยได้โดดเด่นมากๆทั้งการยิงประตู และสร้างโอกาสนะ จนได้รับโอกาสเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ จนได้รับความสนใจเนี่ยจากทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยโรเจอร์ได้ย้ายมาอยู่กับแอสตันวิลล่า และกลายเป็นกองกำลังสำคัญในเกมรุกอย่างรวดเร็ว ด้วยสไตล์การเล่นที่กล้าเลี้ยง กล้าชน และมีพลังงานสูง ปัจจุบันเนี่ยเขาถูกมองว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งอังกฤษที่น่าจับตามองมากๆนะครับ และมีอนาคตไกลทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Morgan Roger และประวัติคร่าวๆ ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ